เข้าใจใช่ไหมคะความอยากพิสดารขึ้นไปเพราะว่าตัวเองเนี่ยบางทีก็มีความดีใจบางทีก็มีความเฉยเฉย บางทีก็ชวนตัวเองบางทีก็ไม่ต้องชวนตัวเองอันนี้คือสภาวะอยากได้อย่างเดียวนะคะตอนนี้พูดถึงอยากได้อย่างเดียว ทีนี้ในความตรงนี้เนี่ย ก็จะมีความอยากได้แบบว่าเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเรียกว่าในขณะนั้นความอยากได้เกิดร่วมกันกับทิฏฐิ เพราะว่าความอยากได้ต่างหากความที่มีตัวมีตนเกิดขึ้นมาเป็นความรู้สึกว่าฉัน หรือว่าเธออย่างนี้นะคะ ฉันเนี่ยสำคัญกว่าอย่างเงี้ยฉันกำลังอยากได้สิ่งเนี้ย ฉันอยากได้สิ่งนี้มานานแล้วอย่างเงี้ยอันนี้คือระหว่างอยากได้กับคำว่าฉันต้องแยกจากกัน คำว่าอยากได้คือตัวโลภะต่างหาก คำว่าฉันก็คือทิฏฐิเจตสิกต่างหากเพราะฉะนั้นในส่วนของอยากได้ แล้วมีความดีใจอยากได้แล้วมีความเฉยๆแม้จะชวนตัวเองหรือไม่ชวนตัวเองแต่ในขณะอยากได้นั้นความเป็นตัวตนก็เกิดมาด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อความอยากได้มีความพิสดารขึ้นมาก็มีสภาวะอื่น นะคะที่เกิดร่วมกับตนแล้วมีความเห็นผิดเหมือนกันและอยากได้เหมือนกันเนี่ยมาผสมผสานเกิดร่วมกันเหมือนว่าประชุมกันแล้ว ว่ามีความเห็นเหมือนกันกับโลภะก็คืออยากได้เหมือนกันแล้วความอยากได้เนี่ยก็มีเพื่อนอื่นโดยที่ว่ามีทิฏฐิ ความเห็นผิดตัวนี้ เกิดร่วมด้วย เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นโลภะ มีสี่ดวงแรก สี่ดวงแรกเลยที่มีตัวทิฏฐิเข้าประกอบถ้าเราจำได้เราจะท่องบาลีว่าโสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตะสัมปยุตตังใช่ไหมคะอสังขาริกังสสังขาริกังจำได้ไหมคะ แล้วก็มีที่เป็นอุเบกขาก็อุเบกขาสหคตังทิฏฐิคตะสัมปยุตตังอสังขาริกังสสังขาริกังก็คือสี่ดวงแรกของโลภะ สี่ดวงแรกของโลภะเนี่ยเขามีโลภะด้วยเขามีทิฏฐิด้วย แต่ถามว่ามีสองไหมไม่มีสภาวะอื่นเกิดร่วมด้วยเพราะทุกครั้งที่โลภะเกิดจะต้องมีกลุ่มของอกุศล ที่อยู่ในบริเวณเนี้ย เกิดกับเขาได้อีก คือ มีพวกโมหะ อหิริกะอโนตปะอุทธัจจะเพราะเมื่อความโลภอยากได้เกิดคราวใด ความหลงเผลอก็จะเกิดตามมาด้วย ความไม่อายความไม่กลัวในบาปอกุศล นะคะก็เกิดขึ้นมาด้วยความฟุ้งซ่านในสิ่งที่จะต้องไป ไปทำตามความอยากได้ ก็เกิดขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ย อันนี้คือความพิสดารของจิตเริ่มจะเกิดขึ้นมาแล้วถูกไหมคะเพราะปกติแล้วถ้าบอกโลภะเกิดเดี่ยวๆได้ไหมเกิดได้แต่กำลังไม่พอ จะต้องมีเพื่อนๆที่เกิดร่วมด้วยก็เกิดมาพร้อมกันเพื่อที่จะทำทำงานในสิ่งของที่ตัวเองที่แบบว่าสภาวะตัวเนี้ยมันอยากได้ แล้วก็มีสภาวะที่เข้ากันได้ที่สามารถสนับสนุนส่งเสริมตัวโลภะเนี่ย ให้มีกำลัง แค่นี้ไม่พอ จะต้องมีกลุ่มอื่นซึ่งเรียกว่าอัญญสมานะเนี่ยเข้าร่วมด้วยอีกนะคะ มันไม่ใช่แค่นี้ไงที่เราคุยกันไม่ใช่ดังนั้นจิตจึงมีความพิสดารขึ้นมาแค่โลภะ เจตสิกดวงเดียวสามารถทำให้จิตพิสดารมาได้อีกแปดดวงจิตนะคะ แปดดวงและดวงหลังๆเนี่ยถ้ามีความอยากได้ปั๊บ ความเย่อหยิ่งถือตัวตามมาตอนนั้นทิฏฐิทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่าความเป็นตัวเป็นตนเกิดแล้วทำให้มานะเกิดก็ได้ใช่ไหมคะคือฉัน ฉัน ฉันเก่งกว่าเธอ ฉันดีกว่าเธอเห็นไหมฮะเนี่ยมานะเกิดขึ้นมาเปรียบเทียบเพราะว่ามีคำว่าฉัน แล้วก็ชอบจังเลยนะที่ฉันดีกว่าเธอ เห็นไหมฮะ ฉันชอบมากเลยก็คือความชอบเกิดขึ้นละฉันชอบมากที่ฉันดีกว่าเธอฉันมีฐานะดีกว่าเธอดีกว่าเธอทุกอย่างเลยหรือไม่ก็ ฉัน อ่า คือนี่ถ้าโลภะเกิดนะมันเกี่ยวกับเรื่องของ ความอยากได้ คือมีความหวังอยู่ในใจยังไม่พอเหมือนกับว่ามีการเปรียบเทียบพร้อมกับความเห็นผิดเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นโลภะ เมื่อเข้าไปประกอบในจิตใด จะมีพวกทิฏฐิและมานะเนี่ยค่ะ ตามไปด้วยเนี่ยกลุ่มนี้เลยค่ะแต่เขาจะต้อง ตัวทิฏฐิกับมานะเนี่ยเขาจะต้องไม่เกิดด้วยกัน เข้าใจนะคะ อ่าเขาจะต้องไม่เกิดด้วยกันเดี๋ยวเราจะได้เรียนในหัวข้อต่อไปเรื่องของนิยตะอนิยตะพวกนี้คือบางทีเขาก็มานะเนี่ยนะบางทีเขาก็เกิดบางทีเขาก็ไม่เกิดแล้วแต่อย่างเงี้ย นะเขาก็ไม่ได้เกิดตลอดนะคะ อันนี้เดี๋ยวไว้ไว้ค่อยว่ากันอีกทีแต่ตอนนี้ให้เราเข้าใจว่า ในในส่วนของจิตที่มันพิสดารขึ้นเพราะว่ามีเจตสิกเหล่านี้เข้าประกอบและเจตสิกหนึ่งดวงเข้าไปประกอบในจิตอะไม่ใช่แค่อย่างเดียว คือถ้าโลภะเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปประกอบแค่จิตดวงเดียวถูกไหมคะ โทสะเหมือนกันเขาก็ไม่ได้ไปประกอบในจิตดวงเดียวโทสะไปประกอบก็ต้องไปประกอบในจิตสองดวง เข้าใจใช่ไหมคะเห็นไหม แต่วิจิกิจฉาเจตสิกเนี่ยเขามาแค่ที่เดียว แต่อุทธัจจะเนี่ยเขาไปได้หมดเลย พวกโมหะอหิริกาอโนตตปะอุทธัจจะพวกนี้นะคะ เขาเข้าไปได้หมดเลยในสิบสองดวงทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาหากันในส่วนของการที่เราทิ้งเอาไว้ ในบทเรียนเมื่อเมื่อคราวที่แล้วอะนะคะว่า เจตสิกทั้งหลายเหล่านี้นะ ในห้าสิบสองชนิดนี้ แต่ละชนิดนั้น มีเข้าไปประกอบในจิตอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราจะ ค่อยเข้าไปเรียนรู้เขาแต่ตอนนี้เนี่ยอยากให้ทำความเข้าใจตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ในหัวข้อตรงนี้ จิตเป็นสภาวะรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอันนี้พูดหลายครั้งแล้วนะคะ รับรู้อารมณ์ที่ต่างกันโดยชั้นของภูมิก็คือจิตที่เป็นโลกิยะโลกิยะก็คือตัดโลกุตระออก นี่ค่ะ ในสภาพของจิตเนี่ยที่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ท่านบอกว่ารับอารมณ์ต่างกันต่างกันโดยชั้นของภูมิจิตอันนี้เรียกว่าภูมิจิตนะคะมันจะมีความเหลื่อมล้ำกันสูงต่างๆกัน ดังนั้นภูมิจิตเนี่ยมันมีทั้งโลกิยะและโลกุตระ เข้าใจนะคะโลกิยะก็คือวิ่ง วิ่งจากข้างบนลงมาถึงที่นี่พอ นะโลกุตระก็คือกลุ่มนี้เลย ชั้นภูมิของจิตก็คือถ้าเป็นโลกิยะเนี่ยเขาจะรับอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เนี่ยว่าโดยรวมเลยนะคะส่วนโลกุตระเนี่ยเขารับอารมณ์ทางใจ เพราะว่าการกำหนดรู้รูปรู้นาม ต้องเกี่ยวกับเรื่องของสติที่ระลึกรู้ที่เกิดที่หัวใจนะคะ นะคือตาเนี่ยตาเนี่ยสติไม่ได้เกิดที่ตา สติไม่ได้อยู่ที่หู สติไปเกิดที่หัวใจ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เกิดการกำหนดสติจะเกิดที่หัวใจ แต่แปลกตรงที่ว่าสติระลึกรู้ในตาที่เห็นรูปแล้ว แปลกตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย สำหรับปุถุชนทั่วไปคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แล้วก็แปลกมาก แต่ท่านที่มีปัญญารู้ทันนะคะก็จะท่านจะเห็นรูปเป็นรูปจริงๆรูปเป็นสักแต่ว่ารูปแล้วก็เห็นรูปเนี่ยเกิดนิดเดียวแล้วก็หายไป อย่างนั้นจริงๆแล้วสติเกิดที่ไหนสติไม่ได้เกิดที่ตา เพราะว่าถ้าเราเรียนชั้นที่สูงขึ้นท่านจะอธิบายเรื่องของวิถีจิต ซึ่งการทำงานของจิตเนี่ยมันเป็นทางก็เรียกว่าวิถีแปลว่าทางใช่ไหมคะทางดำเนินของจิต ทางดำเนินของจิตเนี่ยจะได้รู้ว่าทางที่จิตดำเนินเนี่ยทางตาก็มี จิตดำเนินทางหูก็มีทางจมูกทางลิ้นทางกายทางหัวใจ เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยมีทางดำเนินทั้งหมดหกทาง เมื่อจิตมีทางเดินทั้งหมดหกทางอารมณ์ที่จิตเข้าไปรู้ก็มีทั้งหมดหกอารมณ์เช่นกัน ในหกอารมณ์นั้นก็แล้วแต่ว่าอารมณ์ไหนที่ปรากฏขึ้นมาแล้ว ต้องมีอารมณ์ปรากฏทุกครั้ง